สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่พุดดิ้งมายเมโลดี้กันนะคะ เป็นตัวที่ออกใหม่เนาะ ก็ออกมาได้ไม่รู้ว่ากี่อาทิตย์แล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะ ข้างล่างก็จะมีลายเส้นนะคะ นี่จะเป็นสีม่วงอ่อนนะคะ ก็จะมีแท็ก แท็กน่ารักมาก แล้วก็มีสติกเกอร์ซาริโอนะคะ แล้วก็จะเป็นโปเชนแล้วก็ปักกี้นะคะ นี่นะคะ เป็นโปเชนสีม่วงนะคะ เหมือนตัวพุดดิ้งมายเมโลดี้เลยเนาะ นี่สโลนิดๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะแพ็กเกจให้ดูเนาะ อันนี้เราฉีกเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือแท็กนะ นี่ นี่นี่คือตัวสกุชี่นุ่มมาก นุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็มีลายเส้น จะสโลนิดๆ แต่แบบนุ่มมากๆเลยนะคะ นี่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย